อ่ะทุกคน อี พี นี้เรามาดู
วันนั้นต้องพูดว่าไงแม่ต้องพูดว่าไง
นะครับแม่หมอ
ไปเยือนเขา
ไปเยือนไปเยือน
บอกอะไรนะครับ
ไป
วันนี้นะครับหลังจากมาแก้บน
ไปเคลียร์
บ้านก็ไม่มีอะไรมีฝรั่งให้กิน
นะ
ไปเยี่ยเออไปเยี่ยมเยียนดู
ทำอะไรอยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าจริงๆนะถ้าถ้าจะถูกเลยถูกสามงวดติดนะ ส่วนมากที่จะสำนักต่างๆที่จะให้
ดูไว้นะครับ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับนะ นะในการซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ดูดีไม่ดี
เอาไว้งวดหน้าเอาไว้งวดหน้านะครับเป็นแนวทางอีกงวดหน้า
นะครับเราก็สนับสนุนให้คนซื้อลอตเตอรี่นะฮะ ลอตเตอรี่นะฮะ
เฮ็ดงวดหน้าค่อยเอามารถตู้วันนี้จะเพิ่งเอามา
วันนี้แค่เบา
เอาเบาๆก่อนเบาๆกันโอ้โห นั่งแล้วปวดเข่า
ตกลงตะเคียนก็เอาไว้ตรงนี้
ปวดเข่าผมก็นั่งนานปวดเข่า
ถ้าเขาให้หถ้าเขาให้ถูกหวยแล้วก็เอาไว้นี่เออ
อืมเมื่อวานก็ไปอยู่กับอำเภอกับพี่น้องมา
ใช่ไหม แล้วก็ให้
ผู้ใหญ่เดี๋ยว
เขาก็ถามคนนี้ก็ถามแล้วก็ตอบไม่ได้
อีกอีกสองงวดเนาะ อีกสักงวดสองงวด
ขอสักสามงวดถ้าไม่ให้แล้วก็ย้าย
เอาไว้คุ้มครองหมู่บ้านแต่อย่ามาหลอกมาหลอนกันแล้วกัน
เอออ่ะ
เขาก็ไม่เคยหลอกหลอนใคร
เพราะว่าชาวบ้านก็
ก็ก็ให้เขาอยู่ช่วยเหลือ
เขาก็ไม่หลอกเขาก็ไม่นั่นไง
ลูกบ้าน เออ
ย้ำกันอีกทีนะครับงวดนี้นะครับงวดนี้งวดหน้านี้นะครับ
ไม่เราไปลบหลู่เขานะเพราะว่า
สี่ห้าสอง
อ่ะ <coughs> เลขเลขอะไรก็ดูเอาฮะ
แต่ก็เอาไม้ปักไว้นั่นนะ
เราอยู่ขึ้น
ก็ไหว้ไป
เพิ่นว่าสี่ห้าสองเพิ่นว่า <coughs> ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งครับขออภัยที่ไอนะ
ขึ้นมาเป็นเลือด
เอางวดนี้ไปแล้วเอางวดวันนี้ก็แล้วกันครับ
โอ้ใครจะไปดำถึงแล้วก่อนมันอยู่ใต้ลึกเท่าไหร่
ครับ
แล้วมันฝีมันลงไปใช่ไหม
โทรตามผู้ผู้กองยัง
มันก็เจอง่ายๆหรอกนะ
เอารถตู้เหรอรถตู้เหรอขนตังเหรอ
ขนตังขนตัง
ไม่ได้ลงไม่ได้เจอง่ายแบบบอกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์
ดูเข้าไปเท่าไหร่ถึงได้เจอ
มันอยู่ในดินไอตัวเล็กน่ะ
อยู่ในดินนะแต่ยังไม่
วัดรู้ไหม
ยังหาอยู่นะ
ฝังอยู่ในดินมันไม่ได้อยู่ในน้ำอยู่ชายน้ำ
อยู่ชายน้ำใต้ดิน
มันอยู่ในดิน มันอยู่ชายน้ำดินชายน้ำ
ต้อยว่าวันอาทิตย์ไหม
วันอาทิตย์นี้นะวันที่สิบเก้านะเห็นอาจารย์เจไลฟ์สดว่าพูดถึงการค้นหา
ต้อยโทรมา
อืม
เมื่อวันอาทิตย์
ให้เตรียมเตรียมไว้รอ
ตั้งหลักกันอีกทีหนึ่ง
ค้นหาครั้งใหญ่ เนาะ อีกทีคือบริเวณที่ กองดินแล้วเนี่ยเนาะ
น่าจะ
ค้นหากันอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์นี้ที่กองดินนะครับ
ต้องไหมแต่ว่าก็ต้อง
ไม่ได้ไปนู่น
ไม่โคยกันอีกทีอ่ะพูดอีก โคยอีก
ก็คนมัน
โอ้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หมดจะไปคุยเมื่อกี้
อยู่ที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาจะเคลียร์นะเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเรา
ผู้ใหญ่กินความมันไปแล้ว ผู้ใหญ่ความมันไปแล้วเที่ยวตัวมันมันไปแล้ว
จะเริ่มทำการค้นหา
อ่ะวันอาทิตย์นี้จะมีการค้นหาอีกครั้งหนึ่งถ้าเบิ่งพี่น้อง
ผมก็คิดว่า
ผู้ใหญ่ก็ปรึกษากันมาแล้ว
ก็เดี๋ยวดูไอ้ทองต้องให้ทองมันมาดูน้องว่าน้องยังไง เพราะไอ้ทองมันตัวดีมันรู้ว่าน้องอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันมองไม่ไม่ไม่ถึงก็บอกไม่ถึงกอไผ่หรอกอยู่ตรงนี้ ไม่ถึงถอยมานี่บอกให้ถอยลงมา อยู่ไม่ถึงกอไผ่
อืม ยืนยันอีกทีเนาะวันที่วันอาทิตย์นี้จะมีการค้นหา น้องต่ออีกครั้ง ระดมคนมาช่วยนะครับ คนระดมคนมาช่วยเลยถือว่าเยอะมากน่าจะเยอะ
ไม่วัน
ค้นหา
วันวันอะไรวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์วันวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์
วันเสาร์
วันอาทิตย์วันจันทร์วันอาทิตย์ จันทร์อังคาร
ครั้ง
พุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ จันทร์อังคารพุธ
บอกไปในคลิปแล้วนะครับ
ศุกร์เสาร์จันทร์อังคาร
ก็ตอนที่
แต่อาทิตย์จันทร์นะ <coughs> ไม่อยู่แน่ผม
เอาลุงไปไหนนะครับ
จันทร์
ไปทำงานให้เขา
จันทร์อังคาร
ทำงานนะ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์
พรุ่งนี้ก็หลานแต่งอีก พรุ่งนี้ที่สิบแปดเก้ายี่สิบ
วันจันทร์
ที่ยี่สิบสองก็วันอะไรอ่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสองก็วันพุธ
วันพุธเดี๋ยวพรเทพมาอีก
กี่วัน กี่วัน ประมาณกี่วัน เดี๋ยวว่าจะค้นหาประมาณกี่วัน
อาทิตย์นี้มั้ง อาทิตย์ที่จะถึงเนี้ย
อาทิตย์ที่สิบเก้า
อืม
อาทิตย์ที่สิบเก้า
พอยี่สิบสองเดี๋ยวพรเทพมาว่าบางสามต้องไปทำทีเขาอีก
ทำอะไร
งานครบรอบวันตายพ่อแพร พ่อแพรมีเมียสามคน ตั้งเป็นแถวเลย ลูกเขาทำให้ ลูก คนแรกคนสองคนสาม ไปทำให้พ่อเขาทุกปี หาพรเทพ แปดหมื่นแปดหมื่นหาแค่แปดหมื่นนะ ถ้าเอาแสนนึงไม่ต้องมาเลยเลิกกัน แล้วก็หากันจนตายกันไปข้างหนึ่ง
แปดหมื่นนี่ตลอด
ตลอดเลยทุกปี
ถึงเวลามาถึง
ถึงเวลามาเลยไม่ต้องเลยถึงเวลามา
จองไว้เลย
จองไว้เลย
ได้
เออจ้างประจำทุกปีเลย
ได้แต่ตาตี วันอาทิตย์เข้าไปหาหลวงพ่อนะได้
นี่ครับก็
วันอาทิตย์
แม่หมอก็ยังยืนการคำเดิมว่าเด็กอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าเป็นว่าเป็นยังไงครับอ่ะการตั้งข้อสังเกตนะของชาวบ้านแล้วก็แม่หมอเป็นอย่างไรครับเบิ่งเอา นะก็ยังมีการไปด้อมๆมองๆอยู่ในจุดที่ไม่ได้หาเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่เจอนะครับ
สาม
ไม่ใช่เด็กคนโตไม่ว่า เขาตีหัวหรอก
เออเขามีเด็กไอ้นี่ไงเด็ก
คนนี้ก็หลานไงหลานแต่ง
เด็กศพ
สิบแปด
อ่ะวันนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงครับบรรยากาศกำลังร้อนนะครับณจุดเกิดเหตุเนาะ ก็จะมีการค้นหาครั้งใหญ่นะครับในวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้วันอาทิตย์เนาะ ระดมทีมค้นหาแบบเต็มที่เลยในบริเวณเดิม มาดูกันมาลุ้นกันนะครับว่าจะพบจะเจอไหม นะครับ
เรายังไม่รู้ว่า
ซึ่งรอติดตามข่าวผ่านช่องมานาสตอรี่นะครับ
ผู้ช้าง เรื่องผู้กายอยู่สามองค์ในนั้น ไอ้ห่าเราก็เข้าไปไหว้เนี่ยเราไม่ได้สังเกตว่าปู่สุขก็อยู่ในนั้น รู้แต่ผู้คลายกับผู้ช้าง
สามคนเรียง
สามคนเรียงเลยโอ้โหไปไหว้วันนั้น
อยู่อยู่ที่อื่นยังรู้เลย
พี่ออสมีคนฝากของมาให้เจ้าตอนนี้เจ้าตอนนี้ไหมพี่อ๋อ มี เอฟ ซี ฝากของมาให้ นะฮะเจ้าตอนนี้ไหมหรือว่าจะเอาสักพัก เอาเอาแป๊บหนึ่งเนาะ
ปะหมดแล้วกลับบ้าน
เออเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึง
อืมเดี๋ยววันจะวันอาทิตย์เดี๋ยวหนูเข้าไปหาหลวงพ่อช้าง
เออแล้วก็ออกมานี่ รวมพล
อย่าลืมนะสามตัวใบสี
สามตัวใบสี
อยู่ในคลิปแล้วอยู่ในคลิปแล้ว
โอ้ยได้อยู่แล้วนะ
เมื่อไหร่วันนี้หรือพรุ่งนี้วันวันวันนี้เนี่ย
งวดนี้งวดนี้
งวดนี้หรือวันนี้
มาดูแม่หมอกลับบ้าน จะเปลี่ยนเสียงไหมเนี่ย
เออแล้ว
ครับ มาจากบางเลนนะ
จะไปกับเขาเลยเนี่ย ไปกับแม่หมอ
ฮะ กลับแล้ว
อ่ะ เดินทางปลอดภัยครับผม
แต่บอกคำเดียวนะในเนี้ยมีคนถูกหวยหวยนะ วันเนี้ยคุณวันเนี้ยมีคนถูกเพราะว่าไอ้ไอ้ตอนบอกในเนี้ยมีคนถูกหวยนะ
เอาละครับ มีคนถูกหวยครับ ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่นะ นี่คือ ก่อนขึ้นรถครับ แม่หมอบอกจะมีคนถูกหวยในนี้นะฮะ ถูกรางวัลในนี้นะจะเป็นใครรอดูกัน นี่คือบรรยากาศตอนนี้ขอบคุณสำหรับคลิปนี้